ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่ สิบเก้า แล้วนะคะสำหรับละครสุดแซ่บแห่งปีอย่างหวานรักต้องห้าม ซึ่งหลังจากออกอากาศไปนะคะก็ถูกพูดถึงเยอะมาก แถม dialogue ของเรื่องนี้นะคะยังเป็นมีมให้หลายๆคนเนี่ยเอาไปเล่นใน TikTok เยอะมาก จนกลายเป็นไวรัลไปเลย
จริง อืม
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะทีมนักแสดงจากละครเรื่องนี้เขาก็เดินทางมาฝากทุกคนนะคะ ติดตาม สาม ตอนสุดท้ายที่เหลือของหวานรักต้องห้ามกันเยอะๆ แต่อยากให้ตั้งรับกันไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่านอกจากความหวานที่จะมาแบบฉ่ำแล้ว ความดราม่าก็คือยังมีอยู่ และสิ่งที่ไม่อยากให้พลาดก็คือบทสรุปของเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าขนาดนักแสดงเป็นคนแสดงเองคือแบบอ่านบทแล้วยังอึ้งอะว่าจะจบแบบนี้จริงๆหรอ
อืม
เชื่อว่าคนดูก็จะทึ่งเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
อี พี สิบเก้า คือวันเนี้ยเห็นว่าหวานหวานๆอยู่ แต่ขึ้นชื่อว่าหวานรักต้องห้าม ความต้องห้ามมันจะอยู่ใน อี พี ไหนกันแน่ เดี๋ยวต้องรอดูความพลิกผันนะครับผมเฮ้ยไม่อยากใบ้เลยว่ามีความพลิกผันอยู่ในละครอ่ะ
โอ้ย
ตอนจบอ่ะเป็นตอนที่เอาจริงๆนักแสดงทุกคนเซอร์ไพรส์กันมากๆ เพราะว่าตอนแรกที่ถ่ายทำอ่ะบทมันยังไม่ถึงตอนจบ แล้วตอนที่มันเอ่อตอนที่บทอ่ะเขียนจนถึงตอนจบแล้วแล้วนักแสดงได้อ่านพร้อมกันทุกคนทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอือหือ แบบอือหือไม่คิด โอ้โหอย่างเงี้ยคือทุกคนเซอร์ไพรส์กันมากเซอร์ไพรส์ยันผู้จัดละครเลยนะครับ
ส่องค่ะส่องช่วยปั่นเทรนด้วยอยู่ในแฮชแท็กอะไรอย่างงี้ใช่ก็แฟนคลับก็แบบรู้สึกว่าเออดีใจที่หนูได้มาเล่นละครครั้งแรกแล้วก็ได้เล่นแบบว่าบทแบบ บทที่แตกต่างจากที่เคยเล่นมาด้วยค่ะ
มีอยู่ฮะแต่ว่าจะมีคนทักอ่าข้างนอกบ้างครับ แต่ตอนผมเซ็ตผมจะไม่มีคนทัก แต่ถ้าเกิดผมไม่เซ็ตปล่อยไปแบบเซ็ตทักทันทีเฮ้ยชาลีครับผม
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่แชร์ ขอบคุณที่ support พวกเราทั้งหมดในละครหวานรักต้องห้ามนะคะ
จะได้รู้ว่าหวานรักมันต้องห้ามแค่ไหนครับ
แต่ว่าคนดูต้องกรี๊ดแน่เลยอะแบบกรี๊ดอะ